ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์สวัสดีครับ นี่คือร้านค้าสหกรณ์ แบบ โบราณ ศิลปะโบราณก็คือ ใช้ปั้นเอา ร้านนี้ กว้าง 6 เมตร ยาว 12 เมตร คือสุดเหล็ก พอทำชั้นวางของไว้ 10 กว่าปีแล้ว ขายไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ หยุดจะจัดตั้งใหม่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ใหญ่กว่าเดิม ก็คือจะร่วมลงทุน ใช้คนจำนวนมากขึ้น อันนี้คือต้นแบบวิสาหกิจชุมชน ของบ้านหัวแหลมสรรพยาที่ออกคิดจะทำขึ้น จากการศึกษาเรียนรู้ ชั้นวางของเนี่ยอทำทั้งหมด ได้ 7 ชั้น รวมทั้งชั้นล่างด้วยก็เป็น 8 สามารถวางของได้ 8 ชั้น 8 ชั้นทำโดยรอบ ไม่ใช่ทำกัน เสร็จภายใน 1 วันนะ อทำ โดยใช้ผู้ช่วย ที่เขาไม่ได้เป็นช่าง ออกช่างเชื่อมใดๆออกเองเชื่อมเอง ก็หาผู้ช่วยที่เขาพอจะ แรงงานได้ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละเขามาช่วย ก็ตัดกระเบื้อง ที่จะปูพื้นฐาน นะ แล้วออกกระมุงหลังคาเองตั้งแบบเองทำเสาเองทาสี ใช้คนเดียวส่วนใหญ่แหละ 2 คนบ้าง 3 คนบ้างที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเอง สามารถทำได้ สิ่งที่จะพูดแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือว่า สิ่งที่จะใหญ่หรือจะเล็กเนี่ยอยู่ที่เรา ไม่ใช่ว่าทำใหญ่แล้วจะต้องทำใหญ่ทีเดียวครั้งเดียวจบเตรียมการมาเป็น10 ปีละ10 ปีนี้ ไม่ใช่ว่า ไม่ชัดเจน เป็นสิ่งที่เตรียมการอย่างชัดเจนแล้ว ว่าจะเป็นร้านสหกรณ์ร้านสหกรณ์คือการรวมตัวของประชาชน ในกลุ่มของ รัฐหรือว่าของเอกชนของชาวบ้าน ได้ทั้งนั้น นะครับ จัดตั้งเป็นร้านสหกรณ์ขึ้นมาก็มีสมาชิก เข้าร่วมหุ้น มีการแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปันรายได้ให้กับชาวบ้าน ไม่ต้องมานั่งทำนาเองทำนาอย่างเดียวผิดก็แก้ ก็คือทำนาด้วยเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าด้วย นะ ชาวบ้านก็จะมีรายได้ จะใช้คนที่จะนั่งขายคนเดียวนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยคนเดียวพอเลย นะ ที่เหลือก็คือชาวบ้านช่วยกันจัดของเรียงของ เอามีของมีสินค้าตัวเองแล้วก็มีบาร์โค้ดยิง ครับขายระบบเหมือนห้าง จัดตั้ง อันนี้ค่อยๆสานยังไม่แน่นหนา เดี๋ยวอต้องสานเหล็กกันด้านบนกันด้านข้างให้ดีแน่นหนากว่านี้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมา แล้วก็จะมีบ้านพักอยู่ข้างบนด้านบนเลย ทำเป็นหอคอยบ้านพัก มีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา ซึ่งปั้นเอาแต่เสริมด้วยระบบเทคโนโลยี สมัยใหม่ ซึ่งตอนนี้สามารถทำได้ไม่ยากแล้ว ส่วนหลังคาอเนี่ยมีช่องแสงอย่างเงี้ยทั้งหมด แต่ตอนนี้รู้สึกจะมืดๆ ก็คือว่า ใบไม้ มาปิดนะครับเนี่ยอเตรียมจะสานไม้สานไม้ทำกันไม่ให้คน ปีนเข้าทางหลังคา แต่ต่อไปก็คงจะใช้เป็นเหล็กแล้วละ เหล็กสานเลย เหล็กเส้นนั่นแหละ สานแล้วออกเชื่อมเลย แล้วก็ทำเทข้างบนให้ดีขึ้น แถมมีคนเฝ้ามีกล้องวงจรปิดสารพัด มีสุนัข เฝ้าประจำร้านเลยที่ว่าเลี้ยงไว้เลยเอาอย่างที่เปาะเห่า แล้วก็มีคนเฝ้าด้วย คือสุนัขนี่ไม่ให้เล่นกับใครเลยนะให้อยู่แยกต่างหากอยู่ข้างบน ใครมาก๊อกแก๊กนี่ให้เห่าตลอดเลย จะได้เรียกเจ้าของตื่น นั่งดูแล้วมีกล้องวงจรปิดพร้อมนี่คือการเตรียมการนะเตรียมการไว้วางแผนไว้แล้วจะจดเป็นวิสาหกิจชุมชน เรื่องของเรื่องก็คือ ไม่ได้ทำแค่ร้านสหกรณ์คือทำเป็นระบบวิสาหกิจชุมชน ขายของแล้วก็ทำเป็น ศูนย์เรียนรู้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงเรียนรู้ชาวบ้านเนี่ย ต้องดึงเขาด้วยจุดสนใจคือมาชมดอกไม้ทำทุ่งดอกทานตะวัน ดอกไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวทุกอย่าง บนเนื้อที่ตอนนี้ก็น่าจะตกเกือบ20ไร่แล้วนะ รวบรวมจากไร่เดียว ค่อยๆซื้อบ้าง นะ ค่อยๆซื้อทีละไร่2ไร่ซื้อไปเรื่อยๆ10 กว่าปีรวมแล้วเนื้อที่งอกเงยทั้งน้ำไหลไซมูลก็ เกือบ20 ไร่แล้วเพื่อจะ ทำตรงนี้เพื่อจะให้ชาวบ้านได้ มีอะไรได้นะครับไม่ใช่เป็นแค่ชาวไร่ชาวนาเฉยๆต่อไปต้องมีกิจการร้านค้าของตัวเอง นะครับการค้าขาย รวมหุ้นกัน ค้าขายมีของมาวางเนี่ย ในเชลฟ์ในชั้นวางของเนี่ย ก็จะไม่ใช่ของที่ว่ารับซื้อเขาอย่างเดียวเป็นของที่เป็นงานฝีมือชาวบ้าน ซึ่งอาจจะรวบรวม งานฝีมือที่ชาวบ้านทำได้เนี่ยเอามาวางขาย เพื่อให้เป็นรายได้ ในเมื่อร้านนี้สำเร็จแล้วก็จะขยายสาขาไปอีก ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามอนะครับอันนี้เป็นตอนที่1ถือว่าเป็นตอนที่1ของร้านค้าสหกรณ์ เดี๋ยวชมตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ